มองคันแรกเก่านี่ตรงมาพี่เลยมันสิมันสิลงคือคันแรก
สวัสดีครับพี่น้องเมื่อสุขูสุขคนมาพบกันนี่ครับเด็กบนคนการ เอาอีกแล้วครับมานี่ เทพน้องงูเหลือมเอาอีกแล้วครับ กำลังยาวอยู่ อ้าว เทพน้องงูเหลือมเห็ดแล้ว กูบอกแล้วอย่าขับเคลื่อนโดยแอลกอฮอล์มันแห้งโพด ดันหัวก็ขึ้นด้วย ดันหัวก็ขึ้นด้วย ดันหัวซื่อๆก็ขึ้นด้วย โอ้ยบักเต่ามันห่อนซื่อๆหรอกมันอยากเด่นน้ำ ดันหัวนั่น ท่ายากๆมากแห้ง ดันหัวดันหัวเต่ามัน โอ้แย่งหลายบานนั่นบ่ ตายแล้วเทพน้องงูเหลือม งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดบาทนี่ หมดตีน้องมันดูด ดินดูด ก็ว่าสอดทั้งหนามันเอา เออ ขันเทพเมียนอีกแล้วเออ เออ ไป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  ขึ้นเล่าขึ้นเล่า ไปแล้วไปแล้วโอ้ยง่ายกว่ารถใหญ่อยู่หรอก ซ้ำซิม <laughs> หมดเลิกวันไหนเนาะซ้ำนี่
บ่ต้องเขาที่ มาหอดนี่น่าจะดิ่ง
เหยียบหมาเอาที่
การ
เหยียบห้ามเอาเลย
บวนเป็นกระแทกเก่า แทกเก่าจมเลย
เทพน้องงูเหลือม นี่แล้วบอกแล้วมึงอย่าขับเคลื่อนหน่วยแอลกอฮอล์ยังมา มันขับเคลื่อนหน่วยแอลกอฮอล์รถมันแห้งโพดแนวนี่ดิล่ะ ยังนี่ ลักสีสัญลักษณ์
มันไปนี่ละ มันบ่มีแห้ง
โอ้ ของแท้ของแท้
แรกละมาเอา
จวดต่อคือเก่า ป้าเฮ็ดป้าแล้วมักน้ำใสถ่าอยู่
อ่าเนี่ย
<laughs>
อุ้ยเรามาได้เช่นกันได้
อย่าเอา อย่าเอานั่นเลยดิ อย่าเด้งคอยดิเด้งแห้งๆดิจวดจ้าจวดจ้า